วิธีสร้าง Line Voom เพื่อโปรโมทสินค้าใน Shopee Social Partner แถมได้ประโยชน์ สอง เด้ง อ่ะ มาดูกัน สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity แปดแปด นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันยาวๆนะครับกับ Shopee Social Partner นะ วันนี้ผมเอาเทคนิคมาให้แบบยาวๆเลยนะ ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เนี่ยน่าจะประมาณ สี่ห้า คลิปวิดีโอไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่จบนะ มีอีก สอง คลิปวิดีโอนะครับ ฝากเพื่อนติดตามแล้วกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้าง Line Voom นะครับในการโปรโมทสินค้าของเราทำไมถึงต้องเป็น Line Voom นะครับ ตอนนี้ Line Voom เนี่ย หน้าจอที่ผมเปิดอยู่เนี่ย อันนี้คือเป็นเป็นเกี่ยวกับ Line นะครับ Line Voom เนี่ยให้เรากดตรงนี้นะ ทีนี้ Line Voom เนี่ยมันมีประเด็นอย่างนี้ครับ มันจะมี สอง ส่วนที่เป็น Line Line Voom Line Voom ที่เป็นโปรไฟล์หลักของเราก็คืออันนี้เขาเรียก Line Voom ก็เราโพสต์ทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีอะไร แต่ Line Voom ที่ผมจะหมายถึงเนี่ยคือเป็น Line Voom แบบทางการนะครับ ก็คือให้เราจิ้มตรงนี้นะครับ จิ้มเข้ามา หลายๆคนบอกว่าอ้าวมี Line Voom แบบทางการด้วยเหรอ ใช่ครับอ่ะกดเข้าไป พอเราจิ้มที่ตัวเราเสร็จปุ๊บ ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีคำว่าบัญชีทางการ เห็นไหมครับ บัญชีทางการ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้างนะครับ สร้างเลย สร้างใหม่เลยขึ้นมาเลยนะครับหนึ่งอัน วิธีการสร้างใหม่ขึ้นมาหนึ่งอันก็ให้เรากดตรงนี้นะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ กดเข้ามา พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำนะครับเพื่อนๆหนึ่งใส่ชื่อบัญชี ชื่อบัญชีนี้คือชื่ออะไรนะครับ ก็คือชื่อร้านค้าชื่ออะไรของเรานั่นเอง ไม่ได้ชื่อ ชื่อจริงนามสกุลจริงเรานะครับ ไม่จำเป็นนะ อันนี้เป็นชื่อร้านค้า ผมก็จะตั้งชื่อนะครับ เป็นชื่อเดียวกับ Facebook Fanpage ที่ผมสร้างเอาไว้นะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะว่าตั้งตั้งชื่อได้ไหมนะครับ อ่ะนะครับ อันนี้คือผมลองตั้งชื่อนะครับ ชื่อนี้ก็ชื่อเดียวกับ Facebook Fanpage ที่ผมสอนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ส่วนท่านใดที่เข้ามาแล้วยังไม่มี Line Voom นะคะไอ้ยังไม่มียังไม่ยังไม่ได้สมัครตัว Shopee Social Partner นะครับ ก็ให้สมัครตรงนี้สมัครฟรีนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเข้าไปเรียนรู้เทคนิคต่างๆ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ หลังจากสมัครเสร็จแล้วนะครับ ท่านใดที่อยากจะสร้าง Facebook Fanpage นะครับ ก็ให้มาเรียนตรงนี้นะ Facebook Fanpage นะครับ มีครบเลยอยู่ตรงนี้ นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะอ่ะแล้วก็ทีนี้เรามาถึงตรงนี้ ตรงนี้ผมก็ตั้งชื่อเป็นชื่ออ่าชื่อเดียวกับเพจที่ผมสร้างเอาไว้นะครับ แล้วก็รูปเนี่ยผมก็ไปเอามาจากเพจนั่นแหละนะครับ ตั้งขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นหมวดหมู่ เดี๋ยวเรามาเลือกกันนะครับ เรามาเลือกกัน การเลือกหมวดหมู่เนี่ย ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็เลือกนะครับ บางทีมันก็หายากเนาะ ธุรกิจบริการมีไหมนะครับ ทีนี้ก็ต้องดูว่าธุรกิจบริการเกี่ยวกับอะไรอ่ะผมเลือกเป็นธุรกิจอื่นๆแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดว่าเราขายสินค้าเฉพาะนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นขายเฉพาะเนี่ยเราก็เลือกเป็นแบบขายเฉพาะด้านไปเลยนะครับ เป็นแบรนด์หรือผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะมีเห็นไหมอย่างเงี้ยไปเลยนะครับ ค้าขายร้านค้าดูซิว่ามีไหม ค้าขายร้านค้าดูซิว่าเขามีให้เราขายแบบค้าขาย ค้าขายร้านค้าอื่นๆเห็นไหมก็มีอย่างเงี้ยนะครับก็ได้นะเห็นไหมเราเลือกอย่างนี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้จะเป็นประเภทอ่าเป็นประเทศเราก็เป็นประเทศไทยเลือกประเทศไทยขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยนะครับจิ้มไปเลือกประเทศไทยเสร็จแล้วนะครับก็กดสร้างบัญชีแล้วก็กดยอมรับอันนี้ก็อ่านนะครับอ่านเงื่อนไขได้ไม่เป็นไรกดยอมรับไปนะครับอ่ะ โอเคก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วในเรื่องของการสร้าง Line Voom เห็นไหมสร้างไม่ยากนะครับทีนี้เพื่อนๆถามว่าทำไมถึงต้องสร้างเป็น Line Voom ขึ้นมาตอนนี้ Line Voom เองเนี่ยนะครับหรือว่า Line Official Account เนี่ยหนึ่งคือเขาให้เราโพสต์เลือกโพสต์ได้ นะครับสองเขาเปิดให้เราเปิดสร้างรายได้ได้เห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าถ้าวันนี้เนี่ยเราเอาสินค้าของเรามาโปรโมทนะครับ แล้วเราทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆลงมาด้วยอ่ะดูนะดูนะการสร้างรายได้ของของเขากำลังสองที่เรากำลังจะได้ก็คือเรากดตรงรูปเหรียญใช่ไหมครับเนี่ยพอเรากดเสร็จปุ๊บตรงนี้เขาจะมีเขียนว่าเปิดบริการทีนี้อันดับแรกที่เราต้องมีต้องมีเลยนะครับก็คืออ่ะดูแค่นี้ก็ได้ครับหนึ่งเลยคือต้องมีผู้ติดตาม ที่เพจที่ที่ Line Voom เราเนี่ยนะครับสามร้อย user ขึ้นไป นะครับ สองต้องมีคนเข้ามาดูคลิปวิดีโอนะครับ ในเดือนที่ผ่านมา ต่อเนื่องเลยนะในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยสามสิบชั่วโมงเห็นไหมครับนั่นแปลว่า นอกจากที่เราโพสต์โพสต์สินค้าลงไปแล้วนี่ที่เป็นพวกรูปภาพหรืออะไรเนี่ยถ้าเราทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเราทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆขึ้นมาแล้วเราเอามาโพสต์เนี่ยอ่ะตอนนี้ผมกดออกไปแล้วนะผมกดออกผมกดปิดตรงนี้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะมาอยู่หน้านี้ นะครับถ้าเราทำคลิปเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆแล้วคลิปวิดีโอสั้นๆทำยังไงแล้วจะไปเอาเนื้อหามาจากไหนอันนี้ผมขอย่อแบบนี้เลย ถ้าเราสมมุติว่านะครับเราเข้าไปที่ Shopee นะครับเราเข้าไปที่ Shopee ของเรา แล้วเมื่อเช้าที่ผมสอนไปใช่ไหมครับอ่า Shopee ของเราอยู่ไหนนะ Shopee ของเราอ่าอยู่นี่นะครับ เมื่อเช้าที่ผมสอนไปมือถือของเพื่อนๆแต่ละท่านเนี่ยหลายๆท่านนะจะมีอัดหน้าจออย่าง iPhone เนี่ยมีอัดหน้าจอหรือว่าถ้าเพื่อนๆท่านใดมีโปรแกรมที่ใช้ในการอัดหน้าจอเนี่ย ก็อัดหน้าจอเลย นะครับอัดหน้าจอเลยนะครับอัดหน้าจอเลยแล้วนะครับไปเลือกโปรโมชั่น ที่เราเลือกสินค้าหรือโปรโมชั่นที่เราต้องการ อ่าสมมุติผมเนี่ย ในเมื่อเช้าเนี่ยผมทำอันนี้นะครับเนี่ยอันนี้อันนี้อันสีส้มๆนี่นะครับเอามาละ อันนี้นะครับผมจะกดจิ้มเข้าไป แล้วผมจะอัดหน้าจอ อัดหน้าจอนะอัดหน้าจอนะครับแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆอ่าเขาจะมีให้อัดหน้าจอนะ iPhone อะนะครับเนี่ย ผมก็จะกดอัดหน้าจอตรงนี้นะอ่ะกดอัดหน้าจอ อ๋อ พอดีของผมเนี่ยอัดหน้าจอ จากการ stream ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต ทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆก่อนนะสักหนึ่งอันนะครับแล้วก็เดี๋ยว เอามาทำให้เพื่อนดูเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่านะอ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับแป๊บหนึ่งนะ อ่ะนะครับเพื่อนๆอันนี้คือที่อันนี้เป็นวิดีโอที่ผมทำเอาไว้นะครับเนี่ยเราก็ทำเอาไว้แบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยตรงวิดีโอตรงนี้เนี่ยนะครับพอเราแคปหน้าจอหรืออะไรเสร็จเนี่ยเราอาจจะเอาเอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะครับไปปรับแต่งทำเป็นคลิปสวยๆมี emotion มีอีโมจิใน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 แอปในแอปแต่งแต่งวิดีโอแอปแต่งภาพอย่างเงี้ย นะครับเราก็สามารถทำได้แล้วเราก็เอาไปโพสต์ลงในใน Line Voom ที่เราสร้างมาสร้างมาเมื่อกี้ ถูกต้องไหมครับทีนี้อ่ะผมว่าพอผมทำเสร็จแล้วอันนี้คือผมเปิด เปิดเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วทำคลิปวิดีโอสั้นๆง่ายๆเสร็จแล้ว แล้วเราต้องการจะโพสต์แล้วแต่นี้เดี๋ยวผมต้องไป Copy เอาข้อมูลมาก่อน Copy เอาข้อมูลมาก่อนนะครับ Copy เอาข้อมูลมาคือยังไงนะครับก็คือใช้ข้อความเมื่อเช้าที่ผมโพสต์ใน Facebook นั่นเองนะครับ อ่ะอันนี้ผมไป Copy ข้อความมาแล้วนะครับทีนี้ต่อมาให้เราเข้ามาที่ Line Voom ของเรานะครับ Line Voom ที่เราสร้างมันขึ้นมาเมื่อกี้ก็คืออันนี้นะครับให้เรากดเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเรามีคลิปวิดีโอสั้นถูกต้องไหมครับเพื่อนๆเราก็คลิกโพสต์ตรงนี้เลยคลิกโพสต์เลยนะครับแล้วเราก็นะครับ กดวิดีโอเห็นไหมนี่ตรงนี้เขามีให้เพิ่มวิดีโอเราก็ กดเพิ่มวิดีโอตรงนี้นะครับแล้วก็กดตรงคำว่าคลังรูปภาพนี่คลังรูปภาพอ่ะกดเข้าไป แล้วเราก็เพิ่มวิดีโอของเราขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่ะเพิ่มขึ้นมาแล้วอันนี้ก็เป็นวิดีโอแล้วนะครับ ก็ให้วิดีโอมันเข้ามา อ่ะวิดีโอเข้ามาทีนี้ในอันนี้ของของผมเนี่ยผมไม่ได้ทำรูปภาพผมไม่ได้ทำรูปภาพนะครับผมไม่ได้ทำรูปภาพเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเอาวิดีโอของเพื่อนๆไปทำอาจจะอาจจะคั่นหัวเขียนหัวนะครับ อาอาจจะเป็นทำหัวเขียนหัวว่าโปรโมชั่นสุดคุ้มมาแล้วคูปองแจกหนึ่งล้านคูปอง หนึ่งหมื่น คูปองอะไรต่างๆเนี่ย ในวิดีโอก่อนแล้วค่อยเอามาลงเนี่ยนะครับได้เลยนะเอาไปทำก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยววิธีการทำวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวมาสอนในคลิปถัดไปแล้วกันคือเดี๋ยวจะมีเทคนิคมาสอนเรื่อยๆเลยนะสำหรับในส่วนของการสร้างรายได้กับตัว Shopee Social Partner นะครับที่ผมคิดได้คิดเทคนิคอะไรได้ผมเอามาสอนให้เลยเพราะผมไม่ได้ คือผมเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทำคอร์สเหมือนแบบกับหลายๆท่านเนาะนะครับเพราะฉะนั้นผมเจอข้อมูลอะไรดีๆผมจะมาทำเป็นคลิปวิดีโอเอาลงมาให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็ติดตามช่องของผมไว้แล้วกันนะครับเรื่องของการสร้างรายได้กับ Shopee Social Partner เดี๋ยวจะมีเทคนิคมาฝากให้อ่ะเดี๋ยวรอวิดีโอโพสต์อ่ะรอวิดีโอโพสต์ก่อนนะ หรือว่าเราเอาข้อความไปวางไว้ได้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ข้อความที่เราไป Copy มาเมื่อกี้เนี่ยนะครับเอามาวางไว้ได้เลย เห็นไหม Copy เมื่อกี้เอามาวางไว้ได้เลยเนี่ยตรงนี้ถ้าเราไม่ได้ทำรูปภาพเห็นไหมครับภาพมันจะขึ้นมาแบบนี้นะอ่ะเราดูนะ อ่ะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับภาพมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ทีนี้เนี่ยพอเราโพสต์ไปใช่ไหมนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าเราก็จะมีข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะครับเราอาจจะต้องไปใส่พวก emotion นะครับลงไปให้ให้มันตื่นตาตื่นใจอย่างเงี้ยนะครับ เราอาจจะลบคำว่า Shopee ออกก็ได้นะนะครับเพราะว่าทุกคนเขาเห็นอยู่แล้วแหละว่ามันคืออะไรนะครับเนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า Shopee นะครับเนี่ยเสร็จแล้วเราก็กดโพสต์หรือว่าเราอาจจะใส่แฮชทงแฮชแท็กอะไรเงี้ยนะครับโปรโมชั่นหรืออะไรเงี้ยได้เลยนะครับอ่ะเสร็จแล้วเราก็กดโพสต์ไป นี่เราก็กดโพสต์ไปแบบนี้เห็นไหมครับได้ละหนึ่งโพสต์แล้วก็หนึ่งวิดีโอทีนี้ทั้งหนึ่งโพสต์และหนึ่งวิดีโอของเราเนี่ยนะครับ อ่ะกดถูกใจสักนิดนึง เรานะครับก็มีโอกาสที่จะสร้างรายได้ ได้สองช่องทางหนึ่งนะครับถ้ามีลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าของเราที่อยู่ใน Line Voom กับสองคือเมื่อเราผ่านกฎการสร้างรายได้กับ Line Voom เราก็จะสามารถมีรายได้เพิ่มเช่นกันนะครับทีนี้ต่อไปอ่ะแล้วเราจะเอาลิงก์ของเราตรงนี้ที่เป็น Line Voom เนี่ยเอาไปโปรโมทยังไงเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ที่หน้า Voom มันอยู่ที่หน้า Line Line Voom ของเราถูกต้องไหมครับเราจะต้องเข้าไปที่หน้า Line หลักของเราก่อนนะครับ Line หลักของเราก่อนอ่ะเข้ายังไงนะครับก็ให้เรากดปิดตรงนี้ไปได้เลย นะครับกดปิดไปเลยนะครับ แล้ว ก็กดปิดกดปิดตรงนี้เช่นกันแล้วเพื่อนๆลองเข้ามาตรงคำว่าติดตามตรงคำว่าติดตามกดติดตามตรงนี้นะแล้วเราลองเลื่อนลงมาลองเลื่อนให้มัน refresh ดูนะครับเห็นไหมขึ้นมาไหมอันนี้จะเป็นเป็นเพจที่ผมสร้างใช่ไหมครับ อีกอันหนึ่งเดี๋ยวลองดูดูซิมีไหมนะครับ เราลองดูนะขึ้นมาไหมนะ อ่ะมาแล้วเห็นไหมพอผมกด refresh อีกครั้งหนึ่งขึ้นมาเลยเห็นไหมจะขึ้นมาที่หน้าในส่วนของอันนี้เราเห็นไหมนี่เลยเราก็กดครับกดถูกใจและกดแชร์นะครับกดกดแชร์ตรงนี้ พอเรากดแชร์ตรงนี้เนี่ยนะครับเนี่ยที่เรากดแชร์ตรงนี้เนี่ยเราจะแชร์ไปที่ไหนก็ได้นะครับเราจะแชร์ไปที่ Facebook เราจะแชร์ไปที่ไหนเนี่ยมันมีให้เราเลือกแชร์หรือว่าเราจะอ่ะแชร์ไปที่ Voom ก่อนทำไมทำไมมี Voom สองอัน Voom ที่เป็น Voom ทั่วไปเอาไว้โพสต์ทั่วไปกับ Voom ที่สร้างรายได้ เพราะฉะนั้นเราต้องโพสต์ไปที่ Voom Profile เขาเรียก Voom Profile โอเคไหมหรือเราจะคัดลอกลิงก์ของเราไปโปรโมทที่เฟซหรือเราแชร์ไปที่เฟซก็ได้หรือเอาไปส่งต่อให้เพื่อนก็ได้สมมติว่าเราอยากเอาไปส่งต่อโปรโมชั่นเราคัดลอกไป แล้วเราก็ไปแชร์ต่อให้เพื่อนเราที่อยู่ในเฟซโอเคไหมหรือเรากดแชร์นะครับแล้วก็กดแชร์ไปที่ Line Voom ของเราอ่ะอันนี้ผมจะกดแชร์ไปที่ Voom นะอ่ะกดแชร์ไปที่ Voom นะครับ ปึ๊บกดแชร์ไป นี่เลย นะครับ เห็นไหมมันก็จะไปแล้วนะนี่เราก็กดแชร์ไปแล้วก็ไปที่ Line Voom ของเราแล้วนะครับซึ่งถ้ามันมีเพื่อนๆเราเนี่ยเข้ามาดูนะครับเข้ามาดูนะแต่เราก็อย่าลืมกดถูกใจเอาไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมเอาไปโพสต์ที่อื่นด้วยนะครับไปโพสต์ในหน้าเฟซเอาไปโพสต์ที่เพจเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เอาไปไว้ที่ตรงนั้นเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับแล้วเราจะแชร์ Voom ของเราเนี่ยไปให้เพื่อนๆยังไงแชร์คือคือแชร์โปรไฟล์ Voom ของเราเนี่ยไปยังไงก็ให้เรากดที่ชื่อ Voom เนี่ยนะครับต้องเข้ามากดที่หน้าโปรไฟล์หลักทั่วไปอย่างนี้นะครับเราถึงจะกดแชร์ได้นะเสร็จแล้วให้เรากดตรงสามจุดตรงนี้ กดเลยนะครับสามจุดตรงนี้ป๊าบเข้าไป เห็นไหมครับ จะแนะนำอย่างนี้ว่าพอเขามากดตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่านะครับ ตรงนี้ จะมีให้เพิ่มเพื่อนได้ จะมีให้เพิ่มเพื่อนได้ ถ้าเรากดเพิ่มเพื่อนหรือเพื่อนเพื่อนของเราหรือใครก็แล้วแต่กดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเรา เขาก็สามารถที่จะเรียกว่าอะไรนะ สามารถที่จะเอ่อเป็นเพื่อนกับเราแล้วจะดูสินค้าตัวอื่นได้ ทีนี้ในการโพสต์อ่ะเมื่อกี้ผมลืมบอกไป นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมกดนะ ลองกดดูนะครับ อ่ะกดเพิ่มเป็นเพื่อนอ่ะก็กดไปเพิ่มเป็นเพื่อนเห็นไหมเป็นเพื่อนกับเราแล้วเห็นไหมเนี่ยเขาขึ้นมาว่าเป็นเพื่อนแล้ว แล้วเราก็มาต้องการแชร์ไปให้เพื่อนต่อใช่ไหมครับ แล้วกดที่สามจุดแล้วก็กดคัดลอกเนี่ยแล้วเราก็กดคัดลอกแล้วเราสมมติว่าเราจะไปแชร์ที่ Facebook ใช่ไหมครับ หรือว่าหรือว่าเราจะไปแชร์ที่เพจอ่ะถ้าเราจะเอาไปแชร์ที่เพจเราก็ไปแชร์ที่เพจนี่นะครับ เดี๋ยวเราลองโพสต์ไปนะครับ เห็นไหมนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นข้อมูลให้เราแบบนี้เลยนี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมอ่ะให้ดูนะครับ ก็เห็นไหมนั่นแปลว่าตอนนี้เรามีช่องทางในการสร้างรายได้สอง สองช่องทางนะครับ ในเพจก็ได้ใน Line Voom ก็ได้เห็นไหมเรามีสองเครื่องมือแล้วเอาไว้สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า แต่ทำไมเราถึงต้องสร้างตั้งชื่อให้เหมือนกัน เราควรตั้งชื่อให้เหมือนกันทั้งสองทั้งสองจุดเพราะว่าลูกค้าเขาจะได้เห็นว่าเอ้ยนี่อ๋อมันมันมือโปรนี่หว่ามันทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ โอเคไหมส่วนหนึ่งนะอันนี้ผ่านไปแล้วเราเอาไปโปรโมทอย่างนี้ได้นะครับพอเขากดเข้ามาเนี่ย มันก็จะวิ่งเข้ามาที่ใน ไลน์ หรือว่านะครับเห็นไหมคือถ้าเกิดเขากดเข้ามาเนี่ย มันจะมีการบังคับเลยว่าต้องเข้าไปที่แอป ไปที่แอปของ ไลน์ แบบนี้นะครับเนี่ยกดเปิดไปที่แอปของ ไลน์ อันนี้คืออยู่ในแอปของ ไลน์ นะครับเพื่อนๆอ่าโอเคไหมอยู่ในแอปของ ไลน์ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าอยู่ในเฟซเนี่ย เวลาอยู่ในเฟซถ้าเกิดว่าเขาไม่เข้า ไลน์ ถ้าเขาไม่เข้า ไลน์ อ่ะเขากดว่าภายหลังเนี่ยเขาสามารถดูผ่านเว็บไซต์ของ Line Voom ได้เห็นไหมครับอ่ะอันนี้คือข้อดีของ Line มันมีให้เราสามารถเลือกใช้งานได้เยอะ นะครับเห็นไหมสองอันนี้คือข้อดีของ Line Voom เลยเพราะฉะนั้นเราใช้อันนี้ได้ นะครับเราใช้อันนี้ได้เลยในการสร้างรายได้กับ Line Voom ของเรานะครับทีนี้เพิ่มเติมให้นิดนึงแล้วไอ้ Line Voom เนี่ยมันคืออะไร Line Voom มันก็คือ Line โอ เอ นะครับ Line Voom ก็คือ Line โอ เอ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องไปโหลดแอปพลิเคชัน Line โอ เอ มานะครับไปโหลด Line แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Line โอ เอ มาอ่ะ Line โอ เอ อยู่ที่ไหนสมมุติว่าเรา ใช้ iPhone นะครับเราก็ใช้ search หาคำว่า Line โอ เอ เลยนะครับเนี่ย Line นะครับก็พิมพ์คำว่า Line Line โอ เอ ก็ได้นะครับ เนี่ย Line โอ เอ อ่ะ Line โอ เอ มันไม่ขึ้นเห็นไหมเนี่ย Line เห็นไหม ถ้าถ้าใช้คำว่า Line โอ เอ ในนี้มันอาจจะไม่รู้จักในในนี้อาจจะมีเนี่ย Line Official Account เห็นไหมครับเราก็พิมพ์คำว่าเราก็กดเลย Line Official Account เห็นไหมผมมี Line Official Account อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลือกเปิดแล้วก็ เลือกเปิดเนี่ยกดเปิดแล้ว Line Voom เข้าไปแบบนี้ คราวนี้ ไลน์ เนี่ยถ้าเราถ้าเรายังไม่ได้เชื่อมใช่ไหมครับ การเชื่อมคือเขาจะเชื่อมเข้ากับ ไลน์ ปกติของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ได้สมัครอะไรเลย พอเรากดดาวน์โหลด ไลน์ เสร็จปั๊บ เข้ามาปุ๊บระบบมันจะถามว่าให้เรายืนยันด้วยการยืนยันตัวตนของเราด้วยการเชื่อมกับ ไลน์ ไลน์ หลักของเรา ก็เชื่อมทุกอย่างให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ เพื่อนๆก็จะเจอ ร้านค้าของเราอยู่ในนี้เห็นไหม เนี่ยเราก็สามารถเข้ามา เห็นไหมครับ กดเข้ามา เนี่ย แล้วเราจะเข้ามาคัดลอกลิงก์ทีนี้เราเข้ามาคัดลอกลิงก์ร้านค้าของเรา เนี่ยนะครับก็คือการก็คือไปที่การเพิ่มเพื่อนใหม่เนี่ยนะครับไปที่การเพิ่มเพื่อนใหม่เห็นไหมครับเขาก็จะมีให้เราแชร์ให้เราคัดลอกลิงก์ทีนี้เราคัดลอกลิงก์ของเราเนี่ยนะครับก็คือนี่ลิงก์นี้ นะครับเอาไว้เนี่ยเห็นไหมลิงก์สั้นๆเนี่ยนะครับเนี่ยลิงก์สั้นๆอันนี้เอาไว้ทีนี้เราก็เอาไปแนบทุกๆอันที่เราโพสต์ได้เลยนะครับสมมุติว่าสมมุติว่าเราต้องการบอกว่า เอ่ออันนี้มันเป็นไลน์ลิงก์ลิงก์ไลน์ใช่ไหมครับถ้าเราเอาไปใส่เอาไว้ในในนี้เนี่ย เอาไปใส่ไว้ในนี้เนี่ยแล้ว อ่ามันกดแก้ไขได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมลองดูดิอ่ะกดแก้ไขไม่ได้เดี๋ยวแก้ไขนิดนึงแล้วกันผมคัดลอกมาแล้วนะครับทีนี้ผมจะทำการเข้าไปที่ในส่วนของเอ่อข้อความคราวนี้ในส่วนของข้อความเนี่ยที่เราโพสต์ไปแล้วเนี่ยนะครับอ่า อ่ะเราก็จะต้องเข้ามาที่ Line Voom ของเราใน Line Voom ของเรานะครับ Line Voom ของเราคือตรงนี้นะใน Line Voom ของเราก็คือตรงนี้นะครับหน้า ไลน์ ปกติเข้าไปที่หน้า ไลน์ นะครับแล้วให้เรามากดตรงนี้ที่เป็นรูป Voom เนี่ยนะครับรูป Voom มันจะขึ้นมาอะไรก็แล้วแต่ให้เรากดตรงรูป Voom นะเนี่ยตรงนี้นะครับแล้วเรามาคลิกตรงนี้เพื่อแก้ไข นะครับเนี่ยแล้วเราก็กดแก้ไขแล้วเราก็บอกว่าอ่า เราอาจจะใส่เป็น ดูโปรโมชั่นเพิ่มเติม ดู ดูโปร โม ชั่นอื่น นี่นะครับ อื่นๆที่นี่ อ่ะนี่เลยนะครับดูโปรโมชั่นอื่นๆที่นี่เห็นไหมครับเราก็ให้เขา add ไลน์เราได้แล้วเห็นไหมครับ หรือว่าถ้าเกิดเรามี ถ้าเกิดว่าเรามี หรือว่าเราเอาไลน์ที่เราคัดลอกหน้าร้านเมื่อกี้นี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเราเอาไปเอาไปย่อลิงก์ก่อน นะครับเอาไปย่อลิงก์ก่อนแล้วเราก็เอามาโพสต์แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็โพสต์ไป ทีนี้ไม่แน่ว่าไม่แน่ใจว่าโพสต์ได้ไหมอ่ะโพสต์ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอ่ะเรียบร้อยเห็นไหมครับเราก็ได้ Line Voom แล้วก็ไลน์ร้านค้าของเราเพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งถ้าเขากด add ไปเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าไปที่นี่ที่หน้า ไลน์ โอ เอ ของเรานั่นเองก็จะทำให้เราเนี่ยมีลูกค้าเพิ่มขึ้นลูกค้าอาจจะสนใจโปรโมชั่นตัวอื่นเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราต่อไปคือเราต้องไปหาสินค้านะครับของเรามาโพสต์ใน Line Voom ของเราโดยการทำคลิปวิดีโอสั้นๆเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เอามาโพสต์ แล้วก็เอามาแชร์ แล้วก็ต้องใส่แฮชแท็กใส่อะไรต่างๆ เข้าไปเพื่อให้มีการค้นหานะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยมาสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเป็นรายละเอียดว่าเอ๊ะจะต้องทำยังไงให้มันมีคนค้นเจอหรือว่าสินค้าอะไรตัวไหนนะครับ แต่วันนี้เราต้องสร้าง Line Voom ขึ้นมาก่อนเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เรามีหน้าร้านค้าเพิ่มมากขึ้น แล้วก็แถม ไลน์เนี่ยใน Line Voom เนี่ยนะครับเราสามารถมีเพื่อนในนี้เนี่ยนะครับได้ไม่จำกัดได้ไม่จำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญนะเมื่อเราอยากสร้างรายได้นะครับ เราต้องมี Line Voom นะครับวันนี้ก็เอาเทคนิคที่หลาย ๆ คนต้องไปเสียคอร์สเรียนมาแนะนำแล้วกันนะครับ วันนี้ไม่ต้องเสียคอร์สเรียนฟรีกับนายตุ๊กเลยนะครับอ่ะโอเคก็ฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยวในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ จะมาแนะนำการทำคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ แล้วเอาไปโปรโมทในไหนครับ ในเฟซในเพจแล้วก็ใน Voom ของเราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอ่ะโอเค ก็ฝากติดตาม ฝากกดติดตามฝาก Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก infinity แปดแปด ทั้งใน TikTok ใน YouTube และ Line Voom ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปไปแล้ว สวัสดีครับ